เดี๋ยวผมขอตัวนิดนึงแล้วกันนะฮะลงไปหวดกับเพื่อนเจ้าสาวสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้เพื่อนเจ้าสาวนะครับไม่ใช่เจ้าสาว สวัสดีทักทายไปยังเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเกาะล้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับดาบ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดขึ้นรถเลย สวัสดีทักทายไปยังทีมงานเจ้าสาวด้วยนะครับแต่ละองค์นี่สวยงามเหลือเกิน เห็นแล้วอยากแต่งงานมั่งเลยเนี่ย เออพี่ครับนี่เลนหรือกระป๋องนมเหรอครับ ใหญ่ยังวะเนี่ย สำหรับชั่วโมงนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับความสนุกของมันนะครับระหว่างการแห่ขันหมากนะครับไว้เป็นสักขีพยานนะหนึ่งในวันนี้นะครับ